ถ้าพระอาจารย์ปฏิบัติธรรมอย่างลึกจริง ทำไมเทพธรรมบาลไม่ปกป้องล่ะ ทำไมถึงถูกเนรเทศ
ใช่ เราก็ถูกริบที่ดิน ถูกขับไล่ คนในหมู่บ้านก็ว่า เราโง่ หรือว่าเราศรัทธาผิด
การบีฑาเริ่มแรงขึ้น ลูกศิษย์บางคนติดคุก บางคนถูกยึดบ้าน พอถึง เวลาที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น หลายคนลืมสิ่งที่สัญญาไว้กับอาจารย์
นี่จดหมายจากท่านอาจารย์ จากเกาะซาโด
แม้อาตมาและลูกศิษย์จะพบกับความยากลำบากต่างๆ นานาก็ตาม หากไม่มีจิตใจสงสัยแล้ว ย่อมเข้าถึงโลกพุทธะได้โดยธรรมชาติ
จงอย่าสงสัยในเรื่องที่ไม่ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากเทพธรรมบาล และจงอย่าคร่ำครวญในเรื่องที่ไม่มีความราบรื่นปลอดภัยในชาตินี้
ท่านอาจารย์รู้ว่าพวกเรากำลังสงสัยจริงๆ
นิสัยของคนโง่เขลานั้น เมื่อถึงเวลาที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น ก็ลืมเรื่องที่สัญญาไว้
นี่ไม่ใช่จดหมายปลอบใจธรรมดา แต่เป็นเสียงเรียกให้ตื่น ให้ลูกศิษย์จำให้ได้ว่า ตอนเริ่มศรัทธาเคยสัญญาอะไรไว้
ท่านอาจารย์กำลังสู้ท่ามกลางหิมะ ยังบอกว่าให้เทวดาทอดทิ้ง ให้การบิทาถาโถม ก็ยังจะมอบชีวิตเพื่อธรรมะ และพวกเราที่อยู่บ้านอุ่นกว่ามาก จะถอยได้ยังไง
ตอนลำบากนี่แหละ คือตอนต้องไม่สงสัย
ใช่ ถ้าเราหนีตอนนี้ก็เท่ากับว่าตอนที่อาจารย์ถูกเนรเทศเราไม่เดินตาม
ธรรมนิพนธ์นี้ประกาศชัด เกียรติยศที่แท้จริง อยู่ในเวลาที่เราเดินไปพร้อมกับอาจารย์ ไม่ใช่เวลาที่ทุกอย่างราบรื่น แต่เวลาที่ลมแรง แล้วเรายังไม่ปล่อยมือ